สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกับครูโอ๊บในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกันอีกแล้วนะครับ สำหรับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราได้เรียนรู้ไปในเรื่องของแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสไปแล้วถูกไหมครับ เดี๋ยวสัปดาห์นี้นะครับครูโอ๊บจะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่องแม่เหล็กและสมบัติของแม่เหล็กกันครับ สำหรับนักเรียนคนไหนที่พร้อมแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมลงชื่อใต้คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวครูโอ๊บจะเข้าไปเช็คชื่อให้ และนักเรียนคนไหนพร้อมที่จะเรียนรู้แล้ว เดี๋ยววันนี้เราไปเริ่มเรียนรู้กันเลยดีกว่าครับ
ออกเดินทางสู่โลกอันกว้างใหญ่ สนุกสุดแสนดีใจท่องไปสุดขอบฟ้า ออกไปสำรวจทดลองใหม่ไปเที่ยวกันดีกว่า ลิปดาและโพล่าจะพาไป
ตอนมายากลแม่เหล็ก
อีกอาทิตย์เดียวก็จะถึงวันฉลองครบรอบวันก่อตั้งโรงเรียนแล้วเนอะลิปดา
จริงด้วยน่าสนุกจังเลยนะไม่รู้ว่ามีอะไรสนุกสนุกให้เล่นบ้างอะ
แล้วที่ครูแอนให้เราคิดการแสดงหน้าห้องล่ะลิปดาคิดออกหรือยังอ่ะ
อีกตั้งอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวก็คิดออกเองนั่นแหละโพล่าไม่ต้องห่วงหรอกนะ
ลิปดาคิดออกแล้วหรือยังว่าพรุ่งนี้จะแสดงอะไรที่หน้าห้องอ่ะ
แย่แล้วยังนึกไม่ออกเลยอะทำยังไงดีล่ะ
ฮะแล้วทีนี้จะทำยังไงดีล่ะก็ลิปดาบอกว่าจะเป็นคนคิดเองนี่นะ
โอ้ยโพล่าอย่ากดดันสิอย่างนี้ก็คิดไม่ออกกันพอดีสิ ว้ายผีหลอกกุญแจของลิปดาลอยออกไปได้ยังไงล่ะเนี่ย
ตอนกลางวันจะมีผีได้ยังไงกันเล่าลิปดา
โพล่าพูดแบบนี้ก็อย่ามายืนหลังลิปดาสิ
ลิปดาคงไม่ใช่ผีหรอกมั้งพวงกุญแจของลิปดามันติดอยู่กับแท่งอะไรก็ไม่รู้อะ
จริงด้วยนะ ฮึบนั่นด้วยกว่าจะเอาออกได้นะ เฮ้ยมันดูดเข้าไปอีกแล้วอะเนี่ยมันแท่งอะไรกันแน่เนี่ย
โพล่าก็ไม่รู้น่าจะเป็นของคุณพ่อนะ
โพล่าลิปดานึกออกแล้ว เราก็จะเอาเจ้าแท่งนี้มาใช้แสดงได้นี่นาแท่งวิเศษที่สามารถดูดสิ่งของได้ไง นี่แน่ ขนมเอ๋ยจงมานี่
ไม่เห็นจะดูดได้เลยลิปดา
ทำไมอ่ะที่พวงกุญแจยังดูดได้เลยนี่ นี่ไง
เราลองไปถามคุณพ่อดีกว่าว่าเจ้าแท่งนี่มันคืออะไร
สวัสดีค่ะคุณอา
สวัสดีจ้าลิปดา มาเล่นกันเหรอ
คุณพ่อครับเจ้าแท่งนี้มันคืออะไรเหรอครับ
อ้าว นี่มันแท่งแม่เหล็กของพ่อนี่นะกำลังหาอยู่พอดีเลยอ่ะ
แม่เหล็ก
แม่เหล็ก
ใช่แล้วจ้า เจ้าแท่งเนี้ยเขาเรียกว่าแม่เหล็ก สงสัยอะไรกันเหรอ
คือว่าเจ้าแท่งแม่เหล็กเนี่ยเดี๋ยวมันก็ดูดของได้เดี๋ยวมันก็ดูดไม่ได้มันเป็นเพราะอะไรเหรอคะ
อ๋อ งั้นเรามาทดลองอะไรง่ายๆกันดูไหม แล้วลิปดากับโพล่าก็จะรู้เองว่าเป็นเพราะอะไร เอาละ ทั้งคู่ลองทดสอบดูสิว่าแม่เหล็กสามารถดูดอะไรได้บ้าง ดูดอะไรไม่ได้บ้าง เอาละทีเนี้ยทั้งสองคนก็ลองสังเกตดูสิว่าของที่แม่เหล็กดูดได้มีคุณสมบัติอะไรที่เหมือนกัน
อ๋อของที่แม่เหล็กดูดได้เป็นเหล็กหมดเลยครับ
ถูกต้องนะครับ แม่เหล็กก็คือวัตถุชนิดหนึ่งที่มีคุณสมบัติในการดูดเหล็กได้ มีสองชนิดคือแม่เหล็กจากธรรมชาติเรียกว่าแมกนีไทต์และแม่เหล็กที่ประดิษฐ์ขึ้นเรียกว่าแม่เหล็กประดิษฐ์ ส่วนวัตถุที่แม่เหล็กดูดได้จะเรียกว่าสารแม่เหล็ก ได้แก่พวกโลหะอย่างเหล็ก นิกเกิล หรือโคบอลต์ โดยในแม่เหล็กจะมีแรงอยู่สองชนิดก็คือ แรงดูดและแรงผลัก ซึ่งมาจากขั้วทั้งสองของแม่เหล็กก็คือขั้วเหนือและขั้วใต้ โดยแรงแม่เหล็กนี้จะส่งออกจากขั้วเหนือไปที่ขั้วใต้ทำให้เกิดเป็นสนามแม่เหล็กขึ้นมา แล้วยิ่งอยู่ใกล้ขั้วแรงแม่เหล็กก็ยิ่งมากขึ้น ก็คือยิ่งใกล้ขั้วแม่เหล็กก็ยิ่งดูดได้แรงนั่นเอง
อ๋อ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจแล้วค่ะเป็นแบบนี้นี่เองอะ
เป็นแบบนี้นี่เองอะ
แล้วแม่เหล็กก็ยังมีคุณสมบัติดูดกันและผลักกันได้ด้วย ถ้าเราเอาแม่เหล็กมาสองอัน และเอาขั้วเดียวกันมาใกล้กัน ดูนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
โอ้โห
โอ้โห
ถ้าแม่เหล็กสองอันขั้วเดียวกันมาใกล้กันแล้วก็แรงแม่เหล็กก็จะผลักกัน แต่ถ้าเราทำตรงกันข้าม เอาขั้วที่ไม่เหมือนกันมาใกล้กันแล้วก็ มันก็จะดูดกันแบบนี้
ว้าวน่าสนุกจังเลยนะครับ
อ๋อที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เองอะงั้นลิปดารู้วิธีจะใช้แม่เหล็กแสดงโชว์แล้วแหละค่ะ
ทำยังไงเหรอลิปดา
ก็ด้วยความช่วยเหลือของโพล่ายังไงล่ะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ลิปดาจะมาแสดงมายากลเคลื่อนไหวสิ่งของด้วยพลังจิตค่ะ
เย้ เย้เย้เย้
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เอาละโอม
โอ้โห
โอ้โหสุดยอดทำได้ยังไงเนี่ยโอ้โหเจ๋งมากเลย
สุดยอดเลยทำได้ไงเนี่ยเจ๋งสุดๆไปเลย
โธ่แบบนี้โพล่าเหนื่อยอยู่คนเดียวนี่นา
ลิปดาเนี่ยกินแรงเพื่อนดีนาแบบเนี้ยเด็กๆรู้ไหมครับว่าแม่เหล็กยังมีประโยชน์อีกหลายอย่างเลยนะครับนอกจากประโยชน์จากคุณสมบัติในการดูดเหล็ก ยังจำได้ใช่ไหมครับว่า แม่เหล็กมีคุณสมบัติที่แม่เหล็กขั้วเดียวกันจะผลักกันและขั้วต่างกันจะดูดกัน ซึ่งรู้ไหมครับว่า
ในโลกมีแกนแม่เหล็กอยู่ เหมือนกับมีแม่เหล็กยักษ์ฝังอยู่ในโลกนั่นเอง
ดังนั้นเราสามารถใช้คุณสมบัติที่ขั้วแม่เหล็กที่ต่างกันจะดูดกันมาใช้เป็นเข็มทิศในการบอกทิศทางได้ยังไงล่ะครับ ซึ่งทิศทางที่แม่เหล็กขั้วเหนือชี้ไปก็คือทิศเหนือนั่นเองครับ
กิจกรรมหลังเรียนจบในวันนี้นะครับ ให้นักเรียนสังเกตและวิเคราะห์ภาพ แล้วโยงเส้นภาพที่แม่เหล็กนั้นสามารถดึงดูดได้ให้ถูกต้อง อ่านโจทย์ให้ดีนะครับ โดยกิจกรรมหลังเรียนจบนี้จะอยู่ในหนังสือชุดกิจกรรมหน้าที่ 110 ข้อที่ 1 นะครับ อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนหลังจากเรียนจบแล้วสนุกและเข้าใจกันบ้างไหมครับ หลังจากเรียนจบแล้วนะครับ นักเรียนก็อย่าลืมทำกิจกรรมหลังเรียนจบที่ครูมอบหมายให้นะครับทำเสร็จแล้วอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ลงไปให้เรียบร้อยนะครับถ่ายรูปส่งครูเข้ามาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ สำหรับนักเรียนคนไหนนะครับที่ยังมีงานค้างของครูอยู่นะครับ สามารถทยอยทำแล้วส่งเข้ามาให้ครูได้เลยนะครับ และในสัปดาห์หน้านะครับ ครูโอ๊บก็จะเริ่มมีการสอบเก็บคะแนนนะครับ นักเรียนคนไหนที่ เตรียมความพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาเริ่มสอบกันนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ครูก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่กับคลิปในสัปดาห์หน้าขอบคุณมากครับ